ครีมขัดผิวสมุนไพร
จัดทำโดย
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่เห็นเรื่องความสวยความงามเป็นหลัก
ทำให้ในปัจจุบันมีการผลิตสบู่ โลชั่น เครื่องสำอาง ครีมบำรุงผิวหน้าและร่างกาย แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ที่ใช้นั้นมีสารเคมีปนเปื้อน เกิดเป็นผลเสียต่อผู้บริโภคได้ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงคิดค้นทำผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณจากธรรมชาติ ปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อนออกมา คงจะสามารถแก้ปัญหาสารเคมีจากผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้เป็นแน่
สมุนไพรหมายถึงพืชที่มีสรรพคุณในการรักษาโรค หรืออาการเจ็บป่วยต่างๆ สมุนไพรที่เรานำมาใช้สครับได้แก่ ขมิ้น ว่านหางจระเข้ และมะขามเปียก
สรรพคุณของขมิ้น ช่วยให้ผิวเนียนขาวอย่างธรรมชาติ ช่วยรักษาสิวและช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้า
สรรพคุณของต้นว่านหางจระเข้ บรรเทาอาการปวดศีรษะ ฟื้นฟูบำรุงผิวหลังออกแดด
สรรพคุณของมะขามเปียก กำจัดรอยหมองคล้ำ ลดฝ้า กระ จุดด่างดำและริ้วรอย ช่วยดูดพิษจากแมลงกัดต่อยบนผิว
ขมิ้น มะขามเปียก ว่านหางจระเข้ น้ำตาล เกลือ น้ำเปล่า
และครีมอาบน้ำยี่ห้อใดก็ได้ เพื่อให้กลิ่นของครีมขัดผิวสมุนไพรมีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ
หนึ่ง หั่นว่านหางจระเข้ ขมิ้น มะขามเปียก เป็นชิ้นๆ สำหรับขมิ้นขูดเฉพาะเนื้อนะคะ
นำน้ำตาลเกลือมาผสมให้เข้ากันหนึ่งส่วนสองของถ้วย นำครีมอาบน้ำยี่ห้อใดก็ได้ ปริมาณหนึ่งช้อนชา เทลงไปในครีมขัดผิวสมุนไพร
ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำผึ้ง
นำสมุนไพรที่เตรียมมาใส่ลงไปในว่านหางจระเข้สามช้อนชา ขมิ้นหนึ่งช้อนชา มะขามเปียกสองช้อนชา
ขั้นตอนสุดท้ายนำมาผสมกันค่ะ
สำหรับสครับก้อนให้นำไปปั้นใส่แม่พิมพ์